นิทานเรื่องทำตามคำพ่อสั่ง นานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ประพฤติตนเป็นคนดี และทำมาหาเลี้ยงลูกชายสองคนที่กำพร้าแม่มาตั้งแต่เล็กๆ ด้วยความขยันขันแข็ง จนลูกชายเติบโตเป็นหนุ่ม ก็ถึงวัยอันสมควรที่จะมีครอบครัว พ่อผู้แสนดีก็ได้สู่ขอหญิงสาวในหมู่บ้านมาเป็นภรรยาของลูกชาย พร้อมกับแบ่งที่ดินที่มีอยู่ให้ลูกชายคนละส่วนเท่าๆกัน เพื่อใช้ทำมาหากินในครอบครัวของตน จนกระทั่งชายหนุ่มผู้นั้นได้แก่ชราและป่วยหนัก เขาได้เรียกลูกชายทั้งสองคนมาสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่า ให้ลูกๆจงรักใคร่ปรองดองกัน มีอะไรเดือดร้อนก็ให้คอยช่วยเหลือกันนะ และหากใครอยากร่ำรวย มีหลักฐานที่มั่นคงต่อไป ชั่วลูกชั่วหลาน ก็ขอให้ไปปฏิบัติตามคำพ่อสามข้อนี้นะลูกนะ ข้อที่หนึ่ง ไปทำงานอย่าเดินกลางแดด ข้อที่สอง เวลากินข้าวให้กินยามพระอาทิตย์ตรงศีรษะ ข้อที่สาม เมื่อกลับมาแต่ทำงาน ให้จุดคบไฟส่องทางกลับบ้าน จบคำสั่งเสียของพ่อ พ่อก็จากลูกชายไปอย่างสงบ ครั้นจัดงานศพให้พ่อเสร็จเรียบร้อย ลูกชายทั้งสองต่างก็คิดถึงคำที่พ่อสั่งไว้ ซึ่งต่างคนต่างคิดที่จะปฏิบัติตามคำของพ่อทุกอย่าง แต่พากันปฏิบัติตามความคิดเห็นของตน โดยเริ่มต้นจากลูกชายคนโต รีบบอกให้ภรรยาหาร่มให้ พี่จะเอาร่มไปทำไร ฝนก็ไม่ได้ตกสักเม็ดเดียว ภรรยาถามอย่างสงสัย หามาเถอะนา พี่จะเอาร่มไปกางไปทำงาน น้องจำไม่ได้เหรอ พ่อสั่งไว้ว่า ใครอยากร่ำอยากรวย เวลาทำงานอย่าเดินกลางแดด ถ้าอย่างนั้นน้องจะหาร่มมาให้พี่เอง แล้วลูกชายคนโตก็ออกจากบ้าน เดินกางร่มไปทำงานในไร่นา ทำทำหยุดหยุดเป็นระยะ เพื่อรอให้พระอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะพอดี ครั้นถึงเวลาก็ร้องบอกภรรยาทันที น้องๆดูนู่น พูดพลางชี้ภรรยาดูพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงศีรษะ ยกข้าวมาให้พี่สิน้อง พ่อสั่งว่าอยากรวยให้กินข้าวยามพระอาทิตย์ตรงศีรษะ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะ ภรรยาเห็นดีเห็นงามตามสามี ยกข้าวห่อที่เตรียมมาจากบ้านให้สามี ฝ่ายสามีก็กินข้าวที่ภรรยาห่อมาเตรียมให้อย่างเอร็ดอร่อย จนอิ่มหนำสำราญ สักพักก็เอนหลังนอนหลับพักผ่อนเอาแรง พอตื่นขึ้นมาก็ม้วนยาสูบอีกคู่หนึ่ง จากนั้นจึงได้ค่อยเวลาค่อยๆจับจอบ จับพร้าเข้าไปทำงานในไร่ แต่ทำไปได้ไม่นานนัก เขาก็เดินไปหาทางมะพร้าวแห้งที่หล่นอยู่รอบๆโคนต้นมะพร้าว นั่นพี่จะเอาทางมะพร้าวไปทำอะไร เอาไปทำคบไง คบเพลิงที่พ่อบอก เวลากลับบ้านน่ะน้อง สามีบอกภรรยา กลับบ้านแล้วทำไมพี่ต้องทำคบเพลิง ยังไม่ค่ำเลยนี่ น้องจำไม่ได้เหรอ ที่พ่อเราสั่งไว้ว่า เมื่อกลับแต่ทำงาน ให้จุดคบไฟส่องสว่างกลับบ้าน แล้วเราจะรวย สามีทบทวนความจำของภรรยา พร้อมกับจุดคบทางมะพร้าว แล้วก็ออกเดินทางกลับบ้าน ทั้งๆที่ยังเป็นเวลากลางวันอยู่ ไปน้องกลับบ้าน วันนี้เราจะทำงานกันพอแล้ว ซึ่งลูกชายคนโตก็เฝ้าประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งที่พ่อสอนอย่างเคร่งครัด ฝ่ายลูกชายคนเล็กก็มาคิดปรึกษากับภรรยาถึงคำที่พ่อสั่งไว้ว่า น้องจำได้ไหมว่าพ่อสั่งอะไรไว้บ้าง จำได้จ้ะ พ่อสั่งไว้3ข้อ ข้อที่1ว่าอย่างไร ข้อที่1พ่อว่าเวลาทำงานเราอย่าเดินกลางแดด ภรรยาทบทวนคำสั่งพ่อให้ฟังอย่างชัดเจน เออนั่นแหละ ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นด้วยนะ สามีพูด ทำไมล่ะพี่ ภรรยาสงสัย ยังไม่ทันขึ้น เราจะได้ไม่ต้องเดินกลางแดดไปทำงานใช่ไหม เออจริงนะพี่ ภรรยาพยักหน้าเห็นด้วย แล้วคืนนั้น สองสามีภรรยาก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ เพื่อตื่นขึ้นมาตั้งแต่ไก่โห่ ฝ่ายภรรยารีบหุงหาอาหารเตรียมไว้ให้ จากนั้นทั้งสองคนก็รีบออกเดินทางไปทำงานที่ไร่ทันที โดยช่วยกันทำงานตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้น สองสามีภรรยาช่วยกันทำงานคนละไม้คนละมือ และถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยก็ยังเฝ้าก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความขยันขันแข็งอดทน จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงเที่ยงวัน พระอาทิตย์ตรงศีรษะแล้วพี่ หยุดกินข้าวก่อน เออจริงด้วย สามีรับคำ ข้อที่2พ่อสั่งไว้ว่าให้กินข้าวเวลาพระอาทิตย์ตรงหัวตรงศีรษะพอดี ภรรยาทบทวนให้สามีฟังอีกครั้ง ได้เวลาที่ท้องเรากำลังหิวพอดีพ่อสั่งไว้เหมือนรู้เลยนะพี่ ใช่ พ่อแกรู้ สามีพูดพร้อมกับกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย เมื่อสองสามีภรรยากินข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งพักเอาแรงกันสักครู่ จากนั้นก็เริ่มทำงานในช่วงบ่ายต่อไป จนกระทั่งพลบค่ำ ค่ำแล้วนะพี่ เราจะกลับบ้านเหรอ ภรรยาพูดกับสามี ไม่เป็นไร พี่หาทางมะพร้าวทำคบไว้แล้ว พอกลับบ้านเราก็จุดคบทางมะพร้าวเดินกลับบ้าน เออจริงนะพี่ พ่อสั่งไว้ข้อที่3ว่า กลับแต่ทำงาน อย่าลืมจุดคบทางมะพร้าว แล้วเราจะรวย หมายความว่าพ่อให้เราทำงานจนมืดค่ำเพื่อจะได้งานเยอะๆนี่เอง ซึ่งลูกชายคนเล็กกับภรรยาก็เฝ้าประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งพ่ออย่างเคร่งครัดเช่นกัน ลูกชายของพ่อทั้งสองคนต่างนำคำสั่งของพ่อไปตีความหมายตามภูมิปัญญาของตน แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติกันคนละอย่าง จนในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป ผลปรากฏว่าครอบครัวของลูกชายคนเล็กนั้นมีแต่ร่ำรวย อยู่ดีกินดี ห่างไกลจากความยากลำบาก ส่วนลูกชายคนโตก็คงยังลำบากยากแค้นและยากจนลงยิ่งกว่าเดิม